สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้ครูหนานอยู่ที่ศาลากลางหลังเก่านะครับ วันนี้จะมีกิจกรรม
ลง
แข่งขันโคมลอยนะโคมแฟนตาซีเมืองลำพูนนะครับเดี๋ยวไปรับชมกับครูหนานครับ
ครับ
หลากหลายหลากมุมสังคม
เอาละครับไปแล้วครับเสียงปรบมือครับปฐมฤกษ์ครับโคมลอยยี่เป็งปี
ไปแล้วครับเสียงปรบมือนะครับ
2566 ครับ
เป็น
เอาละครับลงมาแล้วนะครับลูกเล่น คณะกรรมการก็พอตัวเองนะครับ
อยากรู้
ปฐมฤกษ์ครับ โคมแรกของจังหวัดบุญปีนิตนะครับ
นี้นะครับทางกรมของวัด
ครับตอนนี้ขึ้นไปตะกี้นะครับก็คือของ
สนับสนุนและก็ส่งเสริม
โรงเรียนอบจ.ป่าป่วยนะครับอันนี้ตอนที่เป่าลมเป็นลูกที่ 2คือวิทยาลัยเทคนิคลำพูนนะครับ
นะครับในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะเห็นว่า งานประเพณีต่างๆเนี่ย
ตอนนี้เป็นการแข่งขันในระดับของนักเรียนก่อนนะครับยังไม่ใช่แฟนตาซีนะครับ
ก็ จะได้รับงบประมาณในการที่จะสนับสนุนและส่งเสริม เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้
เดี๋ยวหลังจากที่นักเรียนแข่งขันเสร็จแล้วทั้งหมดนะครับก็จะเป็น
เป็นการอนุรักษ์และก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของบ้านเราไว้
โคมลอยที่เป็นรูปแฟนตาซีประเภทประชาชนทั่วไปนะครับ
น้องเกิดวิไลเทคนิคลำพูนนะครับก็ อันนี้ก็ได้ช่างยนต์เนี่ยก็เองเนี่ยนะครับ ครับ ก็เอาละพอจิสายสนวนเรียบร้อยขึ้นแล้วครับลูกที่สองครับผม พอบุตรสองเห็นสกรรม
ขึ้นไปแล้วครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ครับไปแล้วครับ
โอ้นี่ของที่ไหนครับนี่ของวิทยาลัยเทคนิคลำพูน
ครับครับ ช่างยนต์ใบเม่นสองใบเม่นหนองเกิดวิไลเทคนิคลำพูน
ช่าง นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ท่านสรปก็เป็นศิษย์เก่าผมใช่ไหม
แม่นครับแม่นครับ
นะครับอันนี้สรปเขียนสมัยเป็นการช่างลำพูนละ
แม่นแล้วครับถูกต้องครับ
แสดงว่าเท่า
เปิ้ลเลี้ยงรุ่นได้ไปสักเสื้อเปิ้ลว่า ศิษย์เก่าวิไลเทคนิคเขาจบการ
อ๋อครับหอ ที่วัดพระธาตุเจ้าหริภุญชัยนะครับ
ครับมันพัฒนากันจากเวนะครับเดี๋ยวคุณพลอยนักอ่อนนักเรียนเนี่ยผู้เตื้อเขาหัน ใบอี้นะครับเพราะว่าอันนี้เขาปล่อย
ขอเสียงปรบมือครับหอปริยัติวัดพระธาตุหริภุญชัยครับ
ตรงเซ็ตเป็นระเบียบ ลายขนาด นะครับปีนี้เขาปล่อยระดับประถมนักเรียนก่อนเนอะเพราะว่าปีนี้เขามีทั้งหมด37แก่นนะเดี๋ยวแฟนซีรอพิธีเปิดอย่างที่
หมายเลข4ครับเจอเลยครับหมายเลข4ของที่ไหนครับหมายเลข4ช่างไฟฟ้าเทคนิค 2
เจ้าพ่อแม่พี่น้องเจ้าบ้านเห็นก็คงอยากรูปละหลายอันนะครับที่มาเนี่ย
งาม
ช่างไฟฟ้าเทคนิค2ครับวิทยาลัยเทคนิคลำพูนเจอเลยครับ
ครับ สนามสองพร้อมเลยครับ สนาม2ช่างไฟฟ้าเทคนิค2ครับวิทยาลัยเทคนิคลำพูนครับสทปนี่ก็สูง108นะครับสูง185
เจ้าสำหรับทีมกองเชียร์นะเจ้าน้องๆกองเชียร์นะเจ้าเชิญเลยค่ะน้องๆกองเชียร์ standby ได้เลยเนาะ
เอาไปแล้วครับ ช่างไฟฟ้าเทคนิค2วิทยาลัยเทคนิคลำพูนขึ้นไปแล้วนะครับ
ทีมน้องๆกองเชียร์นะเจ้าจากโรงเรียนสังกัดเทศบาลนะคะ standby ได้เลยเจ้าเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเชียร์แล้วนะคะ
มาละก็ยังบาต้มบาตั้มนะมาละครับ เสียงบาทบมาละ เอาลงละอัน อาจจะก็ลงแล้วครับลูกเล่นนะครับ
ตอนนี้ท่านนายกบุญกำลังโทรไปหาท่านบรรจงชัยรังสีนะครับอดีตนายกอบจคนแรกของลำพูน เพื่อมาแจกสตางค์ละออนที่เก็บเครื่องบินได้นะครับ
คนสีเทา
ฆาตกรเปิดห้องช่างเชื่อม แม่นก่อน
แม่นแต่ก่อนมันรวมกันช่างเชื่อมช่างกลโรงงานอะอันเดียวเปิ้นรวมกันแต่นี้มันแยกกัน
อ๋อ แต่ประเดี๋ยว มันแยก ครับผม
เหมือนก่อสร้างแต่ก่อนอ่ะ
ครับ
มารวมหมดตำรวจ
นะครับซึ่งอันนี้นี่แค่เขานึกมาได้นะ มันจะเป็นหูปยังไงเนาะ นะครับ
ผู กจ้างนะครับจ้างสามหัว
ครับ
ครับ
ไม่ใช่เขานึกนี่ได้ไงแต่ว่าเปิดอย่างว่าแปลงเป็นโคมลอยเนี่ยมันจะต้องใช้ความชำนาญ
อ๋อครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะต้องมีศิลปะ
แม่นแม่นครับแม่นครับ
ถึงจะทำให้มันสามารถลอยขึ้นไปแล้วก็มันมีความสวยสดงดงามนะครับรอพอกันครับพี่น้อง
ครับ ช่างโกนบายอ้ายบ่าวผู้เอาใจใส่วิไลเทคนิคไปแล้
ปรบมือดังๆครับ
ว นะครับ ไปแล้วขึ้นไปแล้วครับ ครับนี่ก็เขาก็คงจะเอาอยู่
หมู่เฮา โคมลอยกัน
ไปก่อนนะครับ จะจ้าไปแหมน้อยก่อนนะครับเพราะว่าท่านประธานพิธีเดินทางมาจะมาถึงแล้ว เอาก็รอสักกำนะครับรอสักกำครับ ก็ท่านอนุสรณ์วงศ์วรรณกำลังเดินทาง
เก็บเครื่องบินไว้เด้อเครื่องบินเก็บไว้เด้อ
จะถึงแล้วครับ เครื่องบิน
ปีนี้กัดสาวล้วน
เก็บไว้นะครับ ครับก็เฮาก็คงจะพักสักกรรมนะครับตอนนี้ท่านนายกสูง185
อันนี้น้องนี่เป็นคน
แม่ป้าเป็นคนอ่านลูกตัวมาก
อ๋อ
ทหารสูงระดับมาก็ไม่
เชิญครับเชิญครับ
นี่ยูนิเวอร์ไทยแลนด์ครับ
ครับสวัสดีครับ เรียกว่าครับความสูงพอๆกันนะ
เอาพอไปยืนตรงครบเลยละ ก็ อันนี้ชากับนี่เทานะครับนี่นะ นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านเกิดเมืองลำพูนเฮานะครับ พ่อแม่
บ้านมาตีที่ไหนนะครับก็ใกล้ๆบ้านหมู่เฮานะครับหน้าอาคำไหนหันตั้งแต่น้อยอยู่ยามนี้หันก็แม่มานั่น
ครับต่อไปจะเป็นโคมลอยพิธีเปิดนะครับ ซึ่งเป็นโคมลอยรูปกระต่ายนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับ
ได้อยู่ห้องแล้ว โอ้น้องมีถึงถุงมือมีถึงเกือบตัวเองก็
ตอนนี้ก็ ทำการเป่าลมนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไฟใส่แล้วนะครับ
ใกล้ขึ้นกับ
ตอนนี้เป็นโคมพิธีเปิดนะครับ เป็นโคมผู้ตรวจการอบจนะครับ
แต่
โคมนี้มีรางวัลนะครับไผ่เก็บได้ 2,000 บาทที่นายกอบจเพิ่นจะจ่ายนะครับ
นายกบุญไม่ได้แปลงเตา มาเนาะ ไปแข่ง
เอ้ไอ้
เดี๋ยวดูตอนมันขึ้นนะครับ
ตัวตุ๊กตาบนห้อง
สุดยอดสุดยอด ต้องเลย
ตอนนี้เอาไฟออกแล้วนะครับคืนแล้วครับ
ห้องเนี่ยห้องนะ
เพิ่มขึ้นละ
เอาฟังนี่ก็
ขึ้นไปแล้วครับ
ขอเสียงปรบมือนะเจ้าให้กับโคมกระต่ายของผู้ตรวจการอบจลำพูนนะ
เห็นมันขึ้นไว้ ผมคำเดียวขึ้นไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปแบบได้สัญญาณแบบเป็นอย่างนั้นเจ้าก็ถือว่า
มาได้ส่งสัญญาณมันฟังไปฮะ
เออ
อะนะมาได้ถ่ายรูปถ่ายเฮือกสักครับ
ได้ สักอย่าง เอาเฮ้ยตกลงลำละสาวเนาะ
อะนะ
เครื่องบินลำ
ตัวแรกไปแล้วครับตัวแรกนะครับ
ละสาวนะครับ
ครับ
ลำไอ้ออกมาแล้วเครื่องบินลำแรก20 บาทมาแล้วนี่มันต่างเก็บขยะไปนะครับมันจะตกไปเดี๋ยวมันจะ
ไปแล้วครับ
นิ่มขอน้ำเดียวเนาะ
วิทยาลัยเทคโนโลยีองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับไปแล้ว
ไปแล้ว
ต่อเรือแห่งแก่นหนึ่งแก่นสุดท้ายน้องนุชสุดท้ายนะครับ
เพราะว่า ในส่วนลูกนี้นะครับ จะเป็นการจบสิ้นของการแข่งขัน
นะครับอันนี้เป็น ลูกสุดท้ายแล้วนะครับของการแข่งขันระดับ นักเรียนแล้วก็ ระดับมัธยมนะครับตอนนี้ก็ เป็นลูกสุดท้ายแล้วนะครับที่จะขึ้นนะครับสำหรับ ถ้าหมดลูกนี้นะครับครูหนานขอ ตัดเป็น EP ที่1นะครับแล้วก็แล้วเราจะเริ่มใน EP ที่2ใน การแข่งขันโคมลอยแฟนตาซีนะครับเราจะเริ่มใน EP ที่2นะครับสำหรับ EP 1ก็ เราจะไปพร้อมกับ โคมลอยลูกนี้นะครับใน EP ที่1ครับสำหรับ EP ที่1แล้วเจอกันที่ EP 2สำหรับ EP 1สวัสดีครับ